ตะไคร้อ่ะ ใส่ไม่หมดเลยตะไคร้อ่ะ ผมอยู่ในครัวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะท่านก็ดูต่อไปอ่ะ นะ ผมนึกถึงหอยแมงภู่นึ่งอ่ะตอนนี้จริงๆนะ ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง นะ วันนี้ CHANAVEE พาท่านมาอะไรเดี๋ยวมาดูกันนี่ ดูเลย เลิศสแมนแตนนะผมบอกไว้ก่อน เอางงผมไม่ได้อยู่ในครัวผมบอกแล้ว สวัสดีพี่หน่อยครับ พี่หน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอันแท้จริงอันนี้น้องอะไรครับ
น้องไว้ค่ะ
น้องไว้เฮ้ยทาสหมา ไอโอเคลูกโอเคโอเคโอเค
อย่าดุลูกดุใจ
อันนี้เราอยู่พิกัดชื่อร้านอะไรครับ
ร้าน แช่เท้าสมุนไพร
แช่เท้าสมุนไพร อยู่ระหว่างซอย ตรงริมคลองกับซอยตรงลานดนตรีท่านเข้ามาริมคลองท่านจะเห็นร้านมาเต้าท่านตรงจากร้านมาเต้าเข้ามาเลยจะเจอสนามยิงปืนอยู่แล้วก็ตรงเข้ามาจะเจอตรงนี้นั่นเอง นะ
ค่ะ
อุ้ยร้านที่คนเยอะเหมือนกันน่ะปกติมีอะไรมั่งอะครับที่เนี่ยครับ
ที่นี่ก็มีหลักๆก็คือเปิดที่แรกคือเป็นนวดเท้า
นวดเท้าเนาะ
แช่สมุนไพรแล้วก็นวด
อ๋อ
นะใช้เวลา20 นาที
อ๋อ
50 บาท
ฮะ50เองเหรอ
50จ้ะ
ได้กำไรไหมเนี่ยผมถามจริง
เอาจำนวนไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเปิดทีแรกแค่50แล้วอยู่ๆจะมาขึ้นก็เลยเกรงใจลูกค้า
อ๋อ ทุกวันนี้ก็คือ50ยังเท่าเดิม
โทษเดิมค่ะ
โหเห็นคนนวดเต็มเลยพี่หน่อยพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
ชื่อร้านแช่เท้าสมุนไพร
จ้า
เลิศสแมนแตนน่ะมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ชัดเจน body massage ชั่วโมงหนึ่งนวดตัวชั่วโมงหนึ่งเนี่ย นวดเท้าก็ได้ เลิศมากมาเราตามพี่หน่อยไป50 บาทน่ะ เอาดิเอาดิ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่ผมใช้ว่าร้านลับถ้าร้านลับมันจะไม่ได้อยู่ทางหลักเนี่ยเขาเรียกว่าร้านลับมาเลย
เออใช่ใช่
นี่ อ๋ออันนี้นวดตัวใช้ประมาณกี่นาที
อันนี้นวดตัวค่ะชั่วโมงละ200
โอ้แต่คือนวดอะไรมั่งพี่หน่อย
นวดทั้งตัวเลย
นวดทั้งตัวเลย
ใช่
สมมติว่าผมเมื่อยขาพี่หน่อยก็จะเน้นขาให้ก็ได้
ค่ะถ้ามีตรงอาการตรงไหนบอกหมอเดี๋ยวให้เน้นตรงนี้นะอะไรเงี้ย
หมอเราเป็นหมอชำนาญการถูกต้องเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ใช่อยู่ดีเขาเอาใครมานวดมั่วๆถ้าไม่ใช่นะ
ทุกคนได้รับการฝึกมาแล้วได้เรียนมาแล้วเราก็มีใบประกาศนียบัตรรับ
ใบประกาศนียบัตรรับรองมาด้วย
ใช่ค่ะ
เราได้รับการอนุญาตจากพี่หน่อยแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีท่านมาแหกปากในร้านเขาตบหัวที่ไม่นะบอกไว้ก่อน นี่คือนวดตัว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือนวดเท้าหรือเปล่า
ตัวเรามี5 เตียง
อ๋อมีห้านวดตัวมี5 เตียงแต่นวดเท้าอบาน คือประมาณว่าท่านเดินในตลาดน้ำเมื่อยแล้วท่านมาผ่อนคลายรีแลกซ์ที่ร้านพี่หน่อยเลย
นวดเท้า
โอ้โหเลิศมากอ่ะอย่างนวดเท้านี่ใช้เวลากี่นาทีพี่หน่อย
หลักๆก็คือ20 นาที50 บาท
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าผมติดธุระเร่งรีบเนี่ยบอกพี่หน่อยมีคอร์สลัดๆไหม10 นาทีก็ได้
อ๋อมีค่ะนวดขาเดียว
นวดขาเดียวก็ได้สุดยอดแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเจ้าถิ่นไปด้วยนะครับอย่างนี้ผมนวดได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นวดเท้า
นวดกับหมอดา
พี่ดา
ใช่
อ๋อนั่นพี่ดาอยู่นั่นเดี๋ยวเราไปกันเนี่ยขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าไว้ จะอยู่ข้างๆผมได้หรือเปล่าคือผมเลี้ยงกระรอกไว้อยู่15 ตัวไม่รู้ว่าน้องเขาได้กลิ่นกระรอกผมหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวตอนนวดเสร็จมาอยู่ข้างๆผม นี่ไง50 บาทเขามีราคาชัดเจนไม่ได้มามั่วนิ่มอะไรกับท่าน50 บาท
อันนี้เป็นป้ายเก่าแล้ว
ป้ายเก่า
ใช่
แต่ก็ยังยืนยันราคาเดิม
ใช่
สุดยอดอ่ะยังไงขอบคุณครับขออนุญาตนะครับเข้าไปข้างใน พี่ดารออยู่
นะคะมาขอด้านในได้เลย
อ๋อครับครับครับผมครับ เอาละ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับผม ผมขออนุญาตทางร้านแล้วนะอยู่นี่มาแหกปากก็ตกหัวทิ่มนะบอกไว้ก่อน
ถอดรองเท้า
อ๋อถอนครับโอเคครับ ย้ำนะครับผมบ้าจี้ตั้งแต่เด็กแล้วแม่ผมอ่ะแกล้งผมไว้อย่าเรียกว่าแกล้งเลยตอนเด็กๆแม่ผมชอบขัดเท้าผมแทบทุกวันเลยขัดลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่คือน้ำอะไรครับ
น้ำสมุนไพรค่ะน้ำสมุนไพรแช่เท้า
อันนี้คือไม่ใช่น้ำเปล่านะ
จ้ะ
น้ำสมุนไพรที่พี่ๆเขามาทำนี่ก็คือน้ำสมุนไพรเหมือนกัน แช่ได้เลยใช่ไหมครับสองข้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองข้างก่อนนะคะ
โคตรตื่นเต้นเลยผมมาพูดจริง
มันจะอุ่นๆอุ่นสบายค่ะ
เฮ้ยน้ำมันอุ่นเนอะ ครับ ครับขออนุญาตนะครับพี่ดาครับ
นวดทีละข้างนะคะ
เฮ้ย
สบายไหมคะ จับจีไหม
มันได้กลิ่นสมุนไพรอะไรอ่ะขออนุญาตถอดแมสนะผมอยากได้กลิ่น
มีนู่นนะคะ
เออ
มีเหงือกปลาหมอ มีขมิ้น มีเห็ดเทศ
นี่ไอ้ตากล้องมา
มะกรูดเกลือ
สมุนไพรแช่เท้า
อ๋อเดี๋ยวเอาไมค์ออกหน้าอกผมก่อนเดี๋ยวเผื่อพี่ดาจะอธิบายอะไรได้
โอ้ไม่เป็นไร
อ่ะพี่ชื่ออะไรจ๊ะพี่จ๋า
อ๋ออ้อยค่ะ
พี่อ้อยมีอะไรบ้างนะในนั้น
ก็มีเหงือกปลาหมอ มีขมิ้น มีชุมเห็ดเทศ มีไพลมะกรูด เกลือ ตะไคร้ แล้วก็ใบส้มป่อย
มีส้มปล่อยด้วย โหมันกลิ่นมันอารมณ์
ลงมา
เฮ้ย เฮ้ย
ขออนุญาตนะคะ
เฮ้ยครับ
อันนี้นวดไปได้เลย
ผู้ใหญ่
จะ
ผม
อุ่นๆ
อ๋อ
จะจีนิดๆ
ผมบ้าจี้ครับ ครับ
เอาลอง
เอาแล้ว
เอาลองดูนะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะสบาย
โอ้ ถ้าเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วสมัยผมเป็นนักบาสอ่ะ ถ้าเกิดผมไม่แข่งกีฬาเสร็จแล้วมานวดแบบเนี้ยผมฟินมากเลยอ่ะ อ๋อ โอ้ my god พี่หน่อยจ๋าร้านเปิดมานานยังครับพี่หน่อย พี่หน่อยบอก4 ขวบปีแล้ว เอาสิ
สบายไหมคะสมมติ มีความรู้สึก
พี่ดา มีหมอนไหมเนี่ยผมอยากจะหลับตรงนี้เลยนะ
สบายไหม
มันรู้สึกดีอะพี่
ไหนเมื่อย
อ๋อ
สักจีไหมคะ
โอ้ อ๋อโอ้ย
เหยียบไปนิด
คือพี่ดา ไม่ได้นวดแบบเบาอะถ้าเบาผมกากแน่คือมันจะมีความหนักที่มันพอดี ไม่ได้หนักไปมันทำให้คนบ้าจี้ผมย้ำนะผมบ้าจี้เข้าขั้นเลยนะ โอเคมากตรงนี้ ไม่จีเลยครับ
มันหนัก
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าน้อยจ้ะ
พี่น้อย อยู่ข้างๆผมน้อยก็ไม่ธรรมดาแต่ผมอยู่กับพี่ดา
สบาย
นี่ผมอยู่ในคอร์สเร่งรัดนะบางคนติดธุระงานจาก20ก็บอกขอเร่งรัดเหลือ10 นาทีก็ได้
นะคะ ตาม step เลยนะ อันนี้คือถ้าปวดน่อง
อ๋อนี่ส่วนน่อง
ทายาหม่องได้นะคะ
ครับ อ๋อมียาหม่อง
มีน้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ
ที่พี่ดามาให้ผมมีน้ำมันมะพร้าวกับยำโอ้
นวดไขเส้น
อันนี้คลายเส้น ผมไม่รู้ว่าพี่หน่อยเขาวางกับดักอะไรผมหรือเปล่านะ คือประมาณว่าผมมาตลาดน้ำบ่อยมาก คือประมาณเดินเสร็จแล้วก็มาผ่อนคลายที่เนี่ยนี่คือกับดักถ้าเป็นของกินเขาเรียกกับดักความอร่อยนี่เขาเรียกกับดักความรีแลกซ์ผ่อนคลาย
สบายไหมคะ
ฟิน
เจ็บไหมคะ
นิดหน่อยครับผม ถ้าผมมาก่อนหน้านี้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์จะเห็นรอยแผลผมเป็นร้อยร้อยแผลเลย น้องลูกๆก็ลอกผมทั้ง15หน่อมาชอบมาไต่ตัวผม
อันนี้ข้างขวาข้างซ้ายก่อนนะ
โอ้ โอ้โห โอ้โห คุณพี่มานวดบ่อยไหมจ๊ะคุณพี่จ๋า
นอนบ่อยค่ะแต่ว่าโควิดก็ไม่ได้มาเลย
คุณพี่คือลูกค้าประจำที่นี่ ไม่ธรรมดาไงเนี่ยผมจะติดกับร้านเนี่ยเหมือนคุณพี่หรือเปล่า อ้าวพี่ติ๋มสวัสดีพี่ติ๋มอยู่ร้านมาเต้าตรงที่ผมบอกว่าทางเข้ามาร้านมาเต้าอ่ะตรงเข้ามาเลย พี่ติ๋มสักหน่อยไหมพี่ติ๋มครับ
เอาเลยค่ะ
สบาย
เอาเลยค่ะนวดเลยค่ะ
เดี๋ยวจบเสร็จเดี๋ยวไปหาที่ร้านนะพี่ติ๋ม
โอเคตั้งเข่านะคะ
พี่ติ๋ม นี่คือตั้งเข่า คือช่วงนี้ช่วงน่องผมสบายมาก นะครับ พี่ๆทุกท่านมีใบประกาศนียบัตรรับรองนะ ไม่ใช่อยู่ดีจะเอา คนนู้นคนนี้มานวดให้ทำโมโมไม่ใช่นะเดี๋ยวไปจับเพ่นผิดทุกคนมีใบประกาศนียบัตรหมด ใช่ไหมครับคุณพี่มีใบใช่ไหมครับ
มี
นี่คุณพี่ก็มีใบเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยพี่ดาก็ต้องมีใบเพราะฉะนั้นที่นี่รับรองทุกท่าน10
มีค่ะ
ปีแล้วด้วย เดี๋ยวให้ตากล้องดูเห็นไหมนี่คือใบประกาศนียบัตรของบุคลากรที่นี่ทุกท่านนะ มีชื่อชัดเจนด้วย วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรแช่เท้าเพื่อสุขภาพพิกัดตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง นะครับ โอ้นี่ข้างหนึ่งผมจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ครับ โอ้โห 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 พระเจ้าถ้าผมนั่งที่โต๊ะฝั่งนู้นนะผมหลับ พี่หน่อย มันเริ่มเบาๆอ่ะมันเบาขา
ใช่ อันนี้นะคะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ข้างเดียวนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งข้างค่ะ ใช่ข้าง เร่งด่วนใช่ไหม
อ๋อนี่ผมอยู่คอนเร่งด่วนนะผมย้ำ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยขาข้างนี้ผมเบาอ่ะ
หายไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยเลิศมาก จริงๆอ่ะเขาอยากให้เต็มคอร์สแต่คือในกรณีผมเชื่อบางท่านอาจจะมีติดธุระอย่างเงี้ยก็เลยขอคอร์ส เร่งด่วน
มันจะมีข้างนี้แล้วก็ข้างนี้10 นาทีข้างละ10 นาที
ข้าง10 นาที พระเจ้า วิสาหกิจชุมชนนะครับของพี่หน่อยนะครับกลุ่มสมุนไพรแช่เท้าเพื่อสุขภาพตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ยาหม่องนี่มีน้ำมันมะพร้าวด้วยใช่ไหมครับ
แต่น้ำมันมะพร้าวยาหม่องก็ส่วนยาหม่องค่ะ
อ๋อ คนละอย่างกันพี่เขาบอก
คือเป็นน้ำมันที่ทำให้ลื่นแล้วก็นวดสบายขึ้น
สวัสดีครับคุณพี่ครับ คุณพี่นี่ลูกค้าประจำที่นี่
อืมค่ะใช่ค่ะ เนี่ยนะคะนวดหัวเข่า ใต้ขา
คือท่านติดปัญหาอะไรยังไงท่านเป็นนักกีฬาออกกำลังกายนักบาสนั่งเพาะกายหรือบางทีแบบมีนักปั่น มีปัญหาตรงส่วนไหนก็บอกพวกพี่ๆทุกท่านได้นะครับเขาจะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดได้อยู่เช่นกัน เดี๋ยวพี่หน่อยนั่งข้างผมดีกว่าพี่หน่อย เดี๋ยวเอาเจ้าของตัวจริงมาเลยคือเจ้าไว้นะฮะมาอยู่ด้วย นะฮะ
เดินมากเมื่อยก็
ครับ งั้น พี่หน่อยครับพี่หน่อยฝากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรแช่เท้าเพื่อสุขภาพของเราหน่อยครับพี่หน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะตอนนี้สมุนไพรเราแบบว่าสามารถทำอะไรได้มากมายนะคะเอามาแช่เท้าเพื่อผ่อนคลายนะคะก็คืออยากจะฝากว่าถ้าใครปวดเมื่อยตรงไหนมีอาการไงเชิญที่ร้านนี้นะคะ ยินดีแก้อาการให้ค่ะ
อ๋อนะครับหรือถ้าท่านสงสัยอะไรก็โทรมาที่เบอร์ 082-138-8992 นะครับ 082-138-8992 ขอสายพี่หน่อยอยากรู้อยากทราบอะไรมีปัญหาอะไรปรึกษาก่อนเลยก็ได้เช่นกันนะครับไม่มีอะไรเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ตลาดน้ำบันทึกแล้ววันปกติวันธรรมดามีที่ไหนไหมครับ
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเพราะนั้นเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมาเที่ยวกันที่นี่นะครับแล้วบางทีมีไหมแบบว่าเหมือนผมตัดผมเนี่ยผมเข้าร้านตัดผมปุ๊บเนี่ย25 ปีผมก็จะตัดอยู่ช่างคนเนี้ยเช่นกันที่เนี่ยสมมติว่าผมชอบพี่ดาเราสามารถเลือกได้ว่าผมจะเอาพี่ดาคนเนี้ย หรือว่าชอบคนไหนเลือกได้อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะลูกค้าเลือกหมอได้นะคะแต่หมอเลือกลูกค้าไม่ได้
แต่ผมย้ำ บุคลากรพี่ๆที่นี่ทุกท่านมีใบรับรองผมว่าฝีมือแต่ละท่านฉกาจ นะผมเชื่อแบบนั้น
แล้วเราก็รับนวดนอกสถานที่ด้วย
นะ อ๋อ นอกสถานที่ด้วย
ใช่ค่ะ
เลิศสแมนแตนน่ะ
ทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นกลุ่ม
กลุ่มทัวร์อะไรเงี้ยได้
กลุ่มทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามาลง5 คน 10 คนอะไรเงี้ยก็บอกล่วงหน้าได้เลย
อันนี้ท่าอะไรครับเนี่ย
เส้นข้างขาค่ะ เส้นข้างขาถ้าสมมติว่ามันตึงมากมันจะปวดไปถึง สะบักเนี่ยค่ะ
พี่ดาเขาใช้เขาเรียกอะไรโฟอาร์มเขาเรียกว่าอะไรนะ แขนเหรอ
โอเค
ช่วงแขน
มัน smooth นะ
ท่อนแขน
เนี่ยค่ะมันจะผ่อนคลายได้
ผมย้ำนะครับผมอยู่ในขั้นบ้าจี้เข้าขั้นผมยังไม่หัวเราะสักแอะเลย เพราะตอนแรกผมกลัวการนวดเพราะผมกลัวบ้าจี้แต่ตอนนี้
มันโดนเส้นจะไม่
คือต้อง
แถวบ้านเรามีคลินิกที่ไหน
ต้องกดแรงหน่อยนะคะถ้ารู้สึกแบบเป็นเงี้ยต้องกดแรง
กดแรงๆหน่อยถ้าเบาอะผมกากอะ
ใช่ เบาแล้วจะจักจี้
อ๋อ
อืมค่ะ
สบายไหม
เลิศสแมนแตนน่ะ
อืม แล้วว่างๆเชิญนะคะ
มันได้เส้นเลย
ครับ
มานวดตัวมานวดเท้า
แล้วผมย้ำว่าถูกมากด้วย
ใช่เดี๋ยวจะดูคนนี้อีกอะถ้ามานวดนะนวดได้ฟรี
มีฟรี
<laughs>
โอ้
ใจ
นี่ครับนี่คือเจ้าไว้เรานะฮะสัมภาษณ์เจ้าไว้ก่อนนะ
เจ้าของร้าน
โอเคเข้าใจไหมครับนะฮะผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับน้องไว้พูดอยู่นะ เรียบร้อย เสร็จแล้วพี่เขาเสร็จ
สบายนะคะ สบายไหมคะ
เบาขาครับ ผมเบาขามากเลย
กล้ามเนื้อ สบายเนาะ
กล้ามเนื้อมันได้ผ่อนคลายนะพี่ดา
ได้ค่ะสบายค่ะ
ผมขออนุญาตพี่ดานะไม่ใช่อยู่ดีท่านเอาขาขึ้นมาจะตบหัวทิ่มนะพอไว้ก่อนเราขออนุญาตแล้วเรียบร้อยมันเป็นท่า
มันเป็นท่าของมัน ใช่มันท่าได้เนี่ย อันนี้คือผ่อนคลายละคือเบา
แต่ผมรู้ว่าขาข้างที่เสร็จแล้วผมโอ้โห
อันนี้เปิดลม รู้สึกดีใช่ไหมคะ
ดีมากเลยพี่ดา
ใช่ค่ะลองมาดูนะ ลองมาดูนะแก้อาการได้ก็แก้
เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสผมจะทั้งตัว ผมจะลองมาทั้งตัวบ้าง นี่ผมย้ำนะ เอาขาก่อน
เอาขาก่อน
อย่างนวดตัวนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่หน่อย
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยววันนั้นผมจะอยู่แบบคอร์สแบบว่าคอร์สเร่งรัดครึ่งชั่วโมงดูซิจะเป็นยังไง เลิศ
มาแบบส่วนตัวก็ได
มาส่วน้ตัวก็ได้ครับ
มาส่วนตัวก็ได้ ชั่วโมง2 ชั่วโมงนวดไปเลยเราไม่คิดค่าบริการ
โอ้
อยากให้แบบรู้สึกสบาย
แต่ผมฟินมากฮะ หอหลักสำคัญท่านเข้ามาปุ๊บสิ่งท่านจะได้สัมผัสก่อนคือกลิ่น หอมสมุนไพรมาก
ใช่
โอ้โห
ลูกค้าบางคนบอกตามกลิ่นมาได้กลิ่นสมุนไพรค่ะได้กลิ่นสมุนไพรก็เดินมาเรื่อยๆ
อ๋อตามกินมา
บางคนก็ออกมาตามป้ายเพราะว่าร้านเราจะอยู่แบบหลบๆหน่อย
อ๋อใช่ครับเขาเรียกว่าร้านลับ
ค่ะ
เชื่อมระหว่างทางริมคลองกับลานดนตรีแต่ผมเอะใจมากเลยไอ้ลูกกลมๆนั่นเรียกลูกอะไรครับพี่หน่อย
ไหนคะ อ๋อลูกประคบค่ะลูกประคบ ประคบแห้ง
อ๋ออันนี้ของทางร้านหรือเปล่าครับ
ก็ของเพื่อนกัน
ของเพื่อนกันอ๋อ
ฝากมาจำหน่าย
อุ้ยแต่ทำสวยมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้อันเท่าไหร่เอ่ยถ้าคนสนใจเนี่ย
150
ทำไม
150
ถูกมากเลยได้กำไรอ่ะเนี่ย
ได้ได้ได้
เฮ้ยผมบอกตลาดน้ำบางพึ่งนี่ของถูกนะเพราะผมเที่ยวมาทั่วไทยแล้วผมรู้ราคา150เอง โอ้โหอันนี้ทำมาจากที่ไหนบางอะไรครับพี่หน่อย
อ๋อของบางกระบัวค่ะ
อ้าวพวกของพระประแดงเราไง
ใช่ของบางกระบัวเพื่อนกัน
ของบางกระบัวขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับ เลิศนะย้ำนะครับของพระประแดงบางกระบัว เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะฮะ ของคุณการดาสกุลลิ้มท่องเที่ยวบางกระบัวคุ้งบางกระเจ้าสนใจโทรไปที่เบอร์ 0892536808 150 บาทราคาชัดเจน ในนี้ก็จะมีไผ่ขมิ้นชันผิวมะกรูดใบมะขาม อะไรมันคืออะไรครับเนี่ย สมุนไพรอื่นๆ ประมาณนั้นตอนนี้ผมสายตายาวแล้วตั้งแต่ทำหัวโขนมานะ เราดีกีช่าง10 หมู่อ่ะผมเป็นช่างโขน ตอนนี้สายตายาวมองไม่เห็น นะ ของดีบางกระบัวเมืองพระประแดงเรา150 บาท มีหลายสีนะ แต่ถ้าสมาชิกดู เลิศน่ะ อุดหนุนกันเอง โอ้โห ผมอยากหลับจริงๆผมตอนนี้ผมอยากจะหลับไปนวดไปเลยอ่ะ ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้จะ
ผมโชคดีมากนะครับผมอยู่กับพี่ดา แต่จริงๆนะครับ ทุกๆบุคลากรที่นี่ทุกๆท่านมีใบประกาศนียบัตรผมว่าฝีมือพอๆกันทุกท่านเลยครับเจ๋ง ผมโชคดีมากวันนี้พี่ดาจัดเต็มคลอสเร่งรัด และขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะครับนะที่โหวันนี้อนุญาตให้เราได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำครั้งแรกของผมเลย
ถ้ามาเร็วกว่านี้นะลูกค้าเต็มร้าน
อืม
ลูกค้าเต็มร้านเมื่อกี้พอช่วงบ่ายๆหน่อยก็เริ่มทยอยน้อยไปเรื่อยๆ
แต่โชคดีอย่างคือถ้าเกิดเราเข้ามาคนเต็มร้านผมอาจโดนตืบไงเพราะเราเสียงดัง <laughs> โอเคมากอ่ะ
แต่ลูกค้าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะชอบแบบหมอคนเนี้ยนวดดีเขาจะขอเบอร์แล้วก็
ติดต่อนอกสถานที่เหรอ
ใช่ใช่ติดต่อส่วนตัวไปนวดให้หน่อยที่บ้านได้ไหมเป็น หมอเราก็รับนะคะ
โอ้ดีจังเลย คือเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์และ วันธรรมดาท่านติดต่อให้บุคลากรแต่ละท่านที่ท่านชอบนะนอกสถานที่ได้เลยเช่นกัน โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วดูภาพเนี่ย ท่านนายกสำเนาก็มานวดที่นี่ทุกท่านเลย โอ้โหสุดอะนะแต่ภาพไม่ได้คืออันนั้นน้องไว้ใช่ไหมครับเจ้าอ๋อ
ไม่ใช่นะแม่เขา
อันนั้นแม่เขาอันนั้นน้องอะไรครับ
ต้น ต้นข้าว
ต้นข้าว อันนี้คือ
แต่นวดได้นานมากอะ
เสร็จแล้ว
จ้ะเสร็จแล้วค่ะก้อนหนึ่งค่ะ
ก็คือว่าเขาเร่งด่วนไงคะเห็นคุณ มีธุระรีบหรือว่า
หนึ่งคอร์สก็20 นาทีถ้าสองคอร์สจะ40 นาที
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอพูดตามความรู้สึกผมนะ นี่เร่งด่วนใช่ไหม
ขาหาย
โอ้ยผมรู้สึกดีมากเลย นี่ถ้าเกิดแบบจัดแบบเต็มแม็กนี่ โหผมว่าสุดยอดอะ แต่พี่นวดดีมากอะคือ ผมไม่หัวเราะสักแอะเลยอะ ตอนนี้ผมย้ำนะผมบ้าจี้เข้าขั้นรุนแรงนะแต่ผมก็ไม่สักแอะเฮ้ยเยี่ยมมากๆเลยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ดามากๆเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่หน่อยฝากร้านไว้นิดนึงครับกับร้านวิสาหกิจชุมชนของร้านเราที่นี่ครับผม
ค่ะ ก็ขอเชิญนะคะลูกค้าคนไหนปวดเมื่อยเชิญมาที่ร้านได้เลยนะคะ ไม่แพงเลยและ ดีและถูกมีที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
ฝากด้วยร้านเราชื่อร้านอะไรนะครับผม
ร้านแช่เท้าสมุนไพรค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
เอ อ8 โมงจนกว่าลูกค้าหมด
แต่ถ้ามีลูกค้าเยอะก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเราไม่รีบเร่ง ต้องให้ลูกค้าเขาสบายที่สุดเสียตังค์แล้ว
ใช่แล้วก็ได้ความสุขได้รอยยิ้มกลับไปอ่ะเบอร์โทรหน่อยครับที่นี่ครับผม
ต้องสบายกลับไป ใช่ 0821388992นะคะหน่อยนะคะ
นะครับ โทรหาพี่หน่อยแล้วคอร์ส
ว่าเขาจะเรียกว่าผู้ใหญ่หน่อยตลาดน้ำก็เลย
เอ้า ผู้ใหญ่หน่อย อ๋อก็คือจะเป็นผู้ใหญ่
เขาก็จะเรียก
เขาเรียกว่า อย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง
ติดปาก ใช่ค่ะ
นะครับและอย่างขออนุญาตสอบถามอย่างคอร์สเมื่อกี้ของผมนะครับ50 บาท
ใช่ค่ะ
ย้ำ50 บาทจริงๆถูกสุดๆมาอุดหนุนกันและเป็นการช่วยเหลือชุมชนนะครับในบาร์ของเราด้วยนั่นเองไงขอบคุณพี่หน่อยกับพี่ดามากๆครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมวันนี้ผมรู้สึกฟินเท้าสุดๆเลยแบบมีความสุขมาก ทีนี้ คือมันโอเคอะเบามัน
เบาๆนะเบา
เลิศนะฝากไว้ด้วยและที่สำคัญเลยคือนี่คือต้นอะไรเอ่ย หายากมากอยู่ข้างหลังเนี่ย
ๆมะขวิด
ต้นมะขวิดเดี๋ยวให้ตากล้องไปดู มันหายากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะหายากแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ กว่าจะได้ลูกเนี่ยนานมากเป็นหลายๆปีถึงจะออกลูก อืม
สบายเท้ามาก
ก็นวดตัวนะเบาเลย
<laughs>
นี่แค่15 นาที ไม่ถึงนะ
ก็มารอบนอกได้
โอ้ขอบคุณครับ
นะ
อ๋อนี่คือมะขวิด อุ้ยกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์เลยท่าน
ข้างในมันเหมือน
ถ้าสมมติว่ามีคนต้องการมะขวิดเนี่ยนะมันหาสามารถซื้อได้ที่นี่ไหมครับพี่หน่อย
มีค่ะเป็นมีเป็นบางเจ้าบางร้าน
ถ้า มีเป็นบางเจ้าเนอะ
คือต้องเป็นหน้าของเขาถึงจะได้ทานแต่ถ้าไม่ใช่หน้านี่
เพราะผมจำได้เขาให้โรยเกลือนิดนิด
หายาก
กินเทียฟินเวอร์
มัน
กลิ่นคือเอกลักษณ์เอ้านี่ไง
คล้ายๆมะขาม
โอ๊ยขอบพระคุณครับ นี่เลย นี่คือตัวอย่างเลยนะบอกไว้ก่อนนะนี่คือมะขวิด
ใช่ค่ะ
ใครจะกินเปล่าๆก็ได้หรือจะโรยเกลือก็ได้นั่นเอง
ใช่
นะยังไงฝากไว้ด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจบรายการตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะกินมะขวิดที่นี่นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านของผู้ใหญ่หน่อยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรแช่เท้าเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า CHANAVEE จะพาท่านไปดูของดีๆทั่วไทยที่ไหนอีกนะครับบางทีก็ไปรีวิวอาหารบ้างแนวประวัติศาสตร์บ้างก่อนหวยออกผมก็ถือแป้งไปถูหวยบ้างตามไลฟ์สไตล์ CHANAVEE นะครับขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเราก็มาทำให้เราไปหยอดยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับวันนี้ผมกับผู้ใหญ่หน่อยจบอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรแช่เท้าเพื่อสุขภาพไว้ด้วยนะแต่คราวหน้า CHANAVEE พาไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
อันนี้คือเจ้าไว้
ไหว
อีกน้องอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรครับผู้ใหญ่
ลูกหมู
ลูกหมู
ใช้เกลือ เคยทานหรือเปล่า
เคยครับผมมาเดี๋ยว
คล้ายๆมะขามเปียกนะ มันเหมือนกับผลไม้ของคนโบราณเนาะ
โอ้เลือดสแมนแตนน่ะกินก่อนแล้ว โรยเกลือ คือสวรรค์ต้องบอกไว้ก่อน โรยน้ำตาลไม่ใช่เกลือพูดผิด โรยน้ำต้องโรยน้ำตาล โรยเกลือ โอ้ยเลิศ
ครัวด้วยนะคะ เราทำอาหารทานกันที่นี่
ตรงนี้มาทานได้เรื่อยๆครับสดทุกวัน
มันหายากแล้วเนอะพี่ในเดี๋ยวนี้เนอะ ครับ หอมจังแถวเนี้ยหอมมากเลยครับหอมสมุนไพรครับ มีดนตรีฟังด้วยของครูสุภาพลานดนตรีก็ฟังเพลินไปเลยตรงนี้ครับ มีทีวีด้วยโหดนตรีของครูสุภาพที่ลานดนตรีด้วยโอ้โห